แล้วถ้าจะถัก knitting ลายง่ายๆ จะต้องทำยังไงนะคะ วันนี้เริ่มเลย จะถักกี่ห่วงเราพันไปค่ะ สมมติว่า 10 ห่วงใช่ไหมเราก็พันไป 10 รอบ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เราเริ่มจากตรงนี้ เอาไม้ออก บิดเพื่อทำปมนะคะ บิดแล้วหยิบขึ้นมาแบบนี้เพื่อทำปมหนึ่ง แบบนี้ แล้วใส่ไม้เข้าไป ก็คือเป็นวิธีการขึ้นห่วง knitting นะคะ จับลักษณะนี้ สอดขึ้น เกี่ยว แล้วก็ลอดอีกฝั่งหนึ่งแล้วดึง ให้พอดีไม่ต้องแน่นมาก หลังจากนั้นจับ จิ้มแยก ดึงมาข้างหน้า สอด เกี่ยว ผ่าน แบบนี้ ให้ครบ 10 ค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ พอขึ้นห่วงเสร็จแล้ว เราก็สำหรับคนถนัดขวานะคะ ให้เอาไม้ที่มีไหมเนี่ยอยู่ซ้ายมือ แล้วก็ไม้อีกด้านหนึ่งไม้เปล่านะคะ อยู่ขวามือ การก็คือการถักนิดอย่างเดียวนี้คือจิ้มลง จิ้มลง จิ้มจากข้างในออกข้างนอก จับค้างไว้ มือขวาจับไหม พันหนึ่งรอบ จับไว้ มือขวานะ ถอยหลัง งัดขึ้น แล้วดึงออก ชึบแบบนี้ แล้วก็ทำในหลักถัดไป ทำแบบนี้ทั้งผืนเลย แค่นี้เอง ง่ายไหม ง่ายเนาะ อันนี้ เห็นไหมหลักแรกมันจะหลวมเราก็แค่ดึงให้กระชับ แล้วก็ทำต่อได้เลยค่ะ หนึ่งแถวก็จะได้แบบนี้ พอแถวถัดไปเราก็เปลี่ยนมือกัน ชึบ หลักแรกจิ้มลง แล้วเลื่อนออกไปเลยไม่ต้องถักนะคะ แล้วก็ถักหลักที่2ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวจะมาบอกว่าทำไมหลักแรกจะต้องเอาออกไม่ต้องถัก